เตรียมตัว ระวัง ไป ใครชนะ ฮะ ใครชนะ พี่บัน พี่แบมเห็น
ชนะ
เล่นดิอ้าวพี่บันพี่บันเล่น พี่บันเดี๋ยวขอฝึกก่อน ก่อนเราจะแข่งเราต้องฝึกก่อนไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่
เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอัน้รื่นรม
โอ
ไปแล้ว
ยื่นขาไปข้างหน้า
แอบปลอมเป็นก้อนหิน
เดี๋ยวขอให้มันเป็นไร
แปลงร่างเป็นแมลงจักกะจัน
<laughs>
ถ้าอยากจะปีนก็ปีน
แม่ต้องพี่บันด้วยดิ
แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลัง
เอา
ด้วยการร้องเพล
เออนั่นน่ะดูมะ
ง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ
ไม่แดงแดงนิดหน่อย
ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน
สาม เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแอนพูดเอง
คืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
สวย
ใครชนะ ใครชนะ
ที่ไปถึงด้วย ที่สอง เป็นที่สาม ระหว่างที่หนึ่ง
เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน